ช่วงนี้ไปแลกกันต่อที่จังหวัดกระบี่จัดงานOTOPิภูมิภาคประจำปีนะครับ SHOP POWER ฟินเวอร์ทั่วไทยกับน้องสาวแกรน
ค่ะ ค่ะ
สืบสานการใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาสินค้าOTOPิครับ โดยไปแลกกันที่บริเวณลานพระอาทิตย์นะครับของอบจ.กระบี่นายสมใจอ่านภักดีปฏิมาผู้ว่ากระบี่เนี่ยพร้อมด้วยไล่พักครวนเลยนะครับนะได้เปิดอ่านนะครับเรียกว่าOTOPิภูมิภาคประจำปีนี้ SHOP POWER ฟินเวอร์ทั่วไทยนะครับจัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนโดยมีนายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกอบจ.และหลายภาคส่วนเนี่ยเข้ารวมนะครับการจัดงานครั้งนี้ครับน้องสาวแกลน
ค่ะก็คืองานนี้ก็เข้ารวบรวมสุดยอดงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่ามรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ล้ำค่าจากชุมชนโดยสุดยอดนวัตกรรมแห่งภูมิปัญญาจากทั่วประเทศเลยค่ะพี่เบาเกลี้ยงมายกไว้ในงานนี้งานเดียวโดยงานก็จัดที่ลานพระอาทิตย์ณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ตำบลไส้ไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นี่แหละโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อสืบสานการใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาสินค้าOTOPตลอดจนเป็นการส่งเสริมสนับสนุนเพิ่มศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPให้ได้มีโอกาสเรียนรู้ทักษะด้านการบริหารจัดการและการตลาดด้วยค่ะ
เอาสามารถไปกันได้นะครับอ่านจนถึงวันที่ 12 เมษายนนี้นะครับมีศิลปินมีคอนเสิร์ตมีกองค่ายมากมาย10 โมงเช้าถึง3 ทุ่มไปเที่ยวกันได้นะครับนะลานพระอาทิตย์อบจ.กระบี่ครับ
อืมค่ะ